พี่ตามที่ผมเล่าให้พี่อ่ะ เมย์ผมอุตส่าห์บอกเมย์ว่าอย่าเปิดกล่องซีซัวนะเดี๋ยว Warden เกิด ผมยังไม่ทันหมดประโยคเลย
มา save กันหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวหมดแล้วฮะ
3 2 1เห็นยัง
รอแล้ว
ที่นี่สว่างจังเลยฮะ
แอสเซบ ตื้อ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 
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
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 มาถึงก็เอาเลยเหรอ
ต่อขึ้นที่สูงก่อน
ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน
Warden
นิววิ่ง
ตี Warden แล้วเหรอ
เอ๊ะแต่มีคนมา
อะไรวะ
มาสำรวจเมืองมาสำรวจเมืองครับ
อันเดียวก็พอ
อ้าวชิบหายแล้วจะขึ้นมาไงวะ
เป็นหัวใจเต้น
ตึกตัก
ใช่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 
ตึกตัก
เฮ้ยมึงโดนซาบิจิว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออโดนละ โดนละเฮียทำ damage แรงเกินกูงี้
เฮ้ย
ไม่มีอะไรอันนี้เกลืออันนี้เกลือกล่องนี้เกลือเปิดแล้ว
ทุบได้ไหมเนี่ย
เหลือกล่องข้างในเหลือกล่องข้างในและ
เออคืองี้ไว้ไทยเราไม่รู้ว่าทุบแล้วอ่ะไอเซนเซอร์ตัวอื่นมันจะได้ยินเสียงไหม แต่ที่แน่ๆไทย บนหัวมี creeper
เอากูทุบไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยคุณใช้ที่ปัดได้ที่ปัดไม่มีเสียงนี่
ใช่ใช่ไหม creeper สองอุ้ยสามอันติดกันเลยเนี่ย
ไม่
ต้องทุบด้วยกัน
แถวที่กูเดินมานี่มันประมาณ9อันเลยนะ
เมื่อกี้กูเจออยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ6อันอ่ะ
ไออันที่อันตรายที่สุดอะคืออันที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอันเนี้ย
ถามนิดนึงว่าสามารถทุบอันนี้ได้ไหมแบบว่ามัน คุ้มที่จะทุบเลยไหมตรงเนี้ย
อยู่ไหนอ่ะอ๋อ
นี่ คือ ใช่ใช่ใช่
เอก
ได้
มิน่าฉันทุบตรงนี้ได้ไหม
ข้าว
ฮะ
อยากกินข้าว
เดี๋ยวเราทุบพร้อมกันนะ
หิวเหรอ
ไหนอันไหนแป๊บนึง
เอาในตัวนี้นี่แหละ
มันเสียงดังนะตอนกินอ่ะชิบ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 อ่ะ
ข้าว เฮ้ยพี่เอกนี่
ไม่รู้ว่าจะไปหาเธอยังไงดีอ่ะ
วิเพชร
เอาเลยใช้เอาเลย
อ๋อได้เดี๋ยวเขาตามไปเดี๋ยวเขาขอทุบ
พี่เห็นอยู่ตรงนี้
โอเค
ครับผม
ได้
ขอบล็อกต่อขึ้นไปข้างบนอีกอันนึงนี่มันมีอีกอันนึงอยู่
ใครทำอะไร ข้างล่างใครทำอะไร
ทำไมตรงนู้นเขากรีดร้องกันวะ ใครเราจะไม่โดนใช่ไหม เราอยู่ไกลอยู่ใช่ไหม
ไกลอยู่
ตรงหน้ากูเลย ตรงหน้ากูเลยใครเดินข้างล่างเมื่อกี้สารภาพมา
สารรูปมา
เออใช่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 เราสามารถขุดบล็อกขนแกะตรงนี้ไปได้ด้วยนี่
เออกูไปหาไม่ได้แล้ว
มันเกิดข้างล่าง
เราไปหาเธอ
เอ้ยเมื่อกี้ไอ้เติ้ลกำลังชี้ให้กูเลยว่าใครอ่ะทำอะไรเมื่อกี้
ตรงนี้ trigger 6อันเอ๊ะใช่บอกว่า
แป๊บนึงนะ
เราไปอยู่ไกลอยู่
เราสามารถ
มันเกิดข้างล่างกูไอ้เหี้ย
รอได้ไหมรอได้ปะใช้ snowball ล่อมัน
งั้น
snowball ภาพมายา
อ้าวเรียบร้อย
ไม่น่ามีทาง
ไม่ใช่หรอกเมย์ไปอยู่อีกที่นึงแล้วไปหาตอนนี้ยังไปหาเมย์ไม่ได้จะไปหาเมย์มานานแล้วแต่ไปไม่ได้ที
เฮ้ยโอ้โหนิวทางซ้ายมือ trigger ประมาณ4หรือ5อันนะระวัง
เออเอก
ว่า
พี่เอกมีตรงนี้ข้างบนอ่ะ
มันมีเซ็นเซอร์ว่ะเติ้ล
เดี๋ยวนะ
ว่าจะลงไปดู <coughs> ใต้ประตูเนี่ยเติ้ลจำได้ว่ามันมีห้องเนี่ย
ไม่มีนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเฟรม
ไม่มีเหรอแถวนี้มันดังไปทีนึงเมื่อกี้
ทุกคน
มีจะปัดต่อ
กูหน้ามืดอย่าเดินตามมานะจ๊ะ
เฟรมขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาทางนี้
อ๋อ
ขุดได้แล้วเหรอ
เฮ้ยมันดังอ๋อไอ้
เอาจริงทางนี้มันไม่มีทางต่อแต่ว่าทางนี้มาหลบได้
เฮ้ยนี่ไง
แถวนี้มันมีตัวสปอน
อยู่ไหนอยู่ไหนมา
เดินได้เดินได้
ที่ว่าเราไปทุบมันดีกว่า
ตรงนั้นกล่องเพียบเลยอ่ะ
ตัวสปอนเหรอ
อุปกรณ์ redstone
ไอตัวที่เหมือนอันนั้นใช่ไหมเหมือนกล่องเสียง
ที่มันมีน้ำวนอยู่
เอ๊ะหนูไม่เห็นแฮะตอนหนูมา
โซทอสอ่ะ
จะเท่าไหร่แต่มันเกิดบ่อยนะแถวเนี้ย
อะไรนะ
มีกล่องด้วย
ใช่โซทรัสไอ้เหี้ยละ
ไอ้กล่องมันเยอะมากตรงที่หนูไปอ่ะ
โซทอสใช้ soul sand
มีเสียงกรี๊ดแฮะ
เฮ้ย
มาแล้วพี่เอก
หน้าใครวะ
พี่แถวหน้าเราเลยแถวหน้าเราแถวหน้าเราขึ้นเถอะขึ้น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 
นิ่งไว้
นิ่งไว้
มันโดนใครวะ
หนูไม่แน่ใจว่ามันโดนใครอ่ะ
ข้างกำแพงเลยฝั่งนู้นเสียงโคตรชัดเติ้ล
มันมีอยู่สองกลุ่มอะที่ตรงนี้แถวนี้
อ๋อ
สักครู่นะพี่
ไอ้นี่อันนี้มันวงจรประตูนี่หว่า
หัวเทาอ่ะไม่รู้ใครสักคนหัวเทาเทา
ไอ้เติ้ลหัวเทา
ไอ้เติ้ลเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะมันเกิดตัวหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีผ้าคลุม
เอ๊ะเกิดอีกตัวเหรอ
เออไม่เมื่อกี้ปลาสตอไปไง
กูอีกแล้วอ่ะทำไมกูจะเป็นผู้โชคดีตลอดเลยวะ
อ๋อ
เอ๊ะไม่ได้อยู่ใกล้เรา
โดนใคร
มันอยู่ประมาณตรงนู้นไม่เป็นไร
ที่เห็นไม่รู้ว่าใครก็ไม่รู้หัวเทาๆขาวๆอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
มันอยู่ตรงที่หนูตายพี่เอกพี่จำได้ไหม
งั้น
แถวๆนั้น
ถ้ามึงไม่มาถ้ามึงไม่เดินมาหากูจะทำพิธีเรียก
ไม่พี่มันอยู่ข้างหน้าเดินข้างหน้าสุดทางบล็อกดินนะพี่
กูเปิดเพลงเรียกแม่งเลย มึงมา
เพลงแม่ง
เอม
เรียกแขก
ใช่อะหัวขาว
อ่ะเห็นไหมทุกคน
ถ้าโดนมันดีเทคมันใจนี่ปะมันจะมืด อุ้ย
ความเหี้ยมันอยู่ตรงนี้ คือจะไปกู้ศพแต่วาเดนดักศพอยู่
ใครยิงอ่ะ
อุ้ย เหี้ยถึงด้วยเหรอวะ
นี่เทคเราแทนเหรอ
เอาชิบหาย
พี่โดนโซนิกเฉย ไอ้เหี้ยอย่างไกล อุ้ย
ใช่มัน detect พี่แทนแล้วพี่เอก
ข้อตกลงกันนะ
วิ่งก่อน
มันยิงมาวิ่งเลยนะ
พี่หนีเลยมัน detect พี่ละ
วิ่งกลับทางเดิม
โทเทมแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ข้างบน
คนหัวขาวตรงนี้น่าจะรอดแล้วมั้ยหนีเลยหนีเลยหนีเลยมันไปหาพี่เอกแล้ว ใครวะอยู่ข้างล่าง
คนไปมัน
ใครนะ
สามอันนี่หว่า
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ไล่พี่อยู่ไล่พี่อยู่
ซึ่งสังเกตอันเนี้ยว่าเราต่อทางให้มันขึ้นนะ
ใช่
เดี๋ยวเราขุดข้างล่างเพื่อขุดข้างบนนะ
โดนดมตั้งนานพี่เอกโดนแทนละ
โอ้สัตว์ตรงหน้า
อุ้ยเชี่ยไม่ถึงตรงนี้เลยเหรอวะ
ใช่
ไม่มันตามพี่อยู่มันตามพี่อยู่
มันตามกลิ่นไปขนาดนั้นถึงบอกไงตอนนั้นที่มันไล่ขนาดนั้นอะมันเพราะว่ามันตาม
มันบ้ามากไอ้เหี้ย
ฉันรักทุกคนนะ
ตามกลิ่นตลอดไป
อ่ะอย่างน้อย ผมก็ตายตรงนี้แล้ว ไอ้สู้ๆนะรอออกมาให้แล้วนะสองตัว
ไม่มันตามมาหากู
เออ
ทุกคนวิ่งกันแล้วผมหนีมาจากวอร์เดนแล้วไง
กูต้องเอาของ
แล้วเราก็มาเจอกันจริงจริงๆ
กูต้องเอาของ
บ้ามาก
คืออยากจะบอกว่า
ไอ้นิวหลังไอ้นิว
แต่ว่ามีอะไรอยากบอกกับเฟน
ว่าไง
มันเดินตามหลังกูมาเลย
เฮ้ยเติ้ลมันก็เดินมาทางนี้เดเติ้ล
คือเฟรมก็เห็นกูพี่ดูไหมอ่ะมันเดินตามกันนี่แหละ
นี่เด็กใครอ่ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนละ
อันนี้ใครอ่ะ
ไปไปเฮ้ย
อ๋อโอเครู้เรื่องรู้แล้ว
เจเติ้ล
ไอ้เหี้ยทางนี้ก็มีใครเนี่ย
ผมว่าอยากรู้ไหมล่ะฉันดีเทคใครดีฉันจะโชว์
ทำไมหน้ามืดอ่ะ
เอางี้
ชิคเกอร์อยู่ตรงนั้นอ่ะตรง
มันอยู่ในนี้นี่ในนั้นนี่ใช่ไหม
กูมีคำพูดหนึ่ง
ในสีม่วงๆอ่ะ
ว่า
ฟังดูเลยแม่
นั่นแหละประเด็นคือ trigger แม่งติดอันเนี้ยแหละมันทำให้เสียงดังมากๆเลย
กูเบียร์ด้วย
ไอ้นิวลงไปทุบ
ไว้ ตก
อุ้ยสองอันเลยเหรอ
ทุบได้สองอันอ่ะทุบได้แค่มึงเร็วพอ
แค่มึงเร็วพอ
เรียบร้อยเร็วพอ
เต็มกระบาลกูเต็มกระบาลกู
เฮ้ย
นั่นไง โซนิก
trigger คือไอ้บล็อกที่ดูเหมือนมันใช่ไหม
มิวเทคิออนวิ่ง
เอา อันที่มันมี
อันที่มันเงี้ย
เรา
วนอยู่ข้างบนเนี่ย
กูวิ่งผ่าน
เอางี้ดีกว่าท่าน ถ้าเสียสละ
ไม่ต้องมาก
เย้
เป็นผู้เสียสละเพียงไหน
วิ่งทุบแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิด F3B แล้วเห็นมันเดินแบบชัดเจนโคตรน่ากลัวเลย
คือเราอะ
มันเดินตามไอ้นิวไอ้เหี้ย ไม่ใช่ดีกว่าแล้วไอ้เฟรม
อ๋อไม่เห็นเหมือนที่กูเห็นใช่ไหมอ๋อไม่เกี่ยว
เห็น อยู่ข้างกำแพงพี่แล้วมันเดินมาละ
ได้เห็นใช่ไหมปีดึก
ไกด์อย่าบังดิ อย่าบังทางวิ่ง
ไอ้เฟรมวิ่งทุบแล้วจ้า
สองตัวเลยเหรอ
สู้
อามละ
เฟรมวิ่งทุบตรงไหนอะตรงที่มันอยู่เป็นดง
ใช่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 ไอ้หกอันเมื่อกี้แตกแล้ววิ่งทุบแล้ว
เออดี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 
แต่ตอนเนี้ยปกป้องกูด้วย
เรากำลังวิ่งไปหามัน
ไปเร็วกูอยู่ไหน ที่ไม่ปลอดภัยสำหรับ
ครับ
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยสองสามตัววิ่งไล่คือเหี้ยอะไรนะ
Go Go Power Ranger
เอาธนูกูมันเป็นแบบทำให้มันลอยนี่หว่า
ผมบอกแล้วผมวิ่งทุบให้ได้นะแต่ปกป้องกันด้วย
ไม่เห็นแล้วอ่ะเศร้า อุ้ย
เฟรม จะบอกว่านายเก็บงานไม่หมดอ่ะ ยังเหลืออีกสองอัน
ตายได้ไงอ่ะ
ไอ้ออม
ไหนอ่ะ
ตัวหนึ่ง
มึงมาปลดล็อกพลังกูดิปลดล็อกพลังกู
แป๊บนึงนะ มึงยืนมุมที่มึงจะไม่ตกลงไปดิ
ตรงไหนอีกสองอันอะอยู่ไหนอะ
คือว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
คือว่าทุกคนหลัง มันวิ่งขึ้นมาแล้ว
อีกเลยอีกเลยโอเคพอ
เฮียดี
จบแล้วจบแล้ว
กูกำลังปลดล็อกพลังไอ้นิวเหมือนกลับมาพอเล่น
เจออยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้คนแก่ตรงนี้มาแล้วนี่
ตรงนี้มาแล้ว ไม่มันยังไม่สุดไงนิว
จะไม่สุดอีกเหรอ
เอาถูกกลับบ้าน กลับไม่ได้
เฮ้ยผมได้เอ็กโคมาอีกอันแล้วเย้
อันนี้มันน่ารักมากเลยอะตอนปัดอะ
save point
แล้วพอเป็นพี่เอกปัดแล้วแบบหน้าตามันดูอเลอะลามากอะ
หน้าตู้มันอ่องหน้ามันอ่อง
item drop ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเซนเซอร์ติด
เฮ้ยนี่อันนึงเฮ้ยแม่งทรายเยอะมากอีเขียนทิปไม่เอาตีทิ้งเลย
เฮ้ยงั้นแสดงว่า Warden มันเกิดที่บ้านเราได้ใช่ไหมครับ
มันไม่เกิดที่บ้านแต่ผมอยากให้มันเกิดที่บ้านทำไมวะ
หมายถึงว่า
มันไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
มันเกิดได้ใช่ใช่ใช่ตาม logic แล้วมันเกิดได้ใช่แต่อย่าเลย
ตกไม่ก็สงสัยเฉยอันนี้สงสัยไงว่าเรามีบล็อกนี้ที่เราเกิดได้นะ
เป็นความสงสัยที่มีรอยยิ้มอยู่ภายใต้ความสงสัยหนักมาก
เป็นความสงสัยมันเป็นความสงสัยที่น่าโดนยิงมากเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
พี่กายต้องหยุดยิ้มมุมปากให้ได้ก่อนพี่จะขอ
จริง เจ้าการที่พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่ยิ้ม
เราเดินมาแถวห้องสมุดติดเฟซ
ไม่เป็นไรตรงหน้าก็เจอแล้วตัวหนึ่งโอ้ยอีกตัวนึงโอ้ยอยู่ซ้ายขวาเลยเหี้ยประกบกันเลยมาเหี้ย ทีซ้ำเลยกู
เป็นเดินแซนด์วิช
เจอหวานแล้วใช่ไหม
มีไอ้นี่อันนึง
เย้
เจอหวานแล้ว
หวาดคืออะไรครับ
เจอแล้ว
อาร์เบอร์ทริมอาร์เบอร์ทริม
อ๋อ
ตกใจไอ้เหี้ยดิวมึงเดินมาเหมือนไม่ซุ้มไม่เสียง
วอร์ดมาเลย เอาจริงๆว่าที่ไม่ยอมไปไหนก็สักทีคือพยายามหา armor trim ไม่ครบกันอยู่เนี่ย
ตอนแรกไม่ถือว่ามัน
เดี๋ยวหวาดเหรอหวาดมีตั้งนานแล้ว
ต่อเหรอ
มีตั้งนานแล้ว
แล้วมันมีสามอันมั้งที่อยู่ใน
สองสองสองมีสองมีสอง
สองใช่ไหมพี่
วิ่งเลยไอ้โดงวิ่งไอ้ดิว
เหมือนเราเดินมาหา
พี่จ๋า
พี่
จ๋า
นั่นแหละ หนูบอกว่าเราอย่าเดินแค่สองคนนี้
อ้าวยังไม่ได้ตบคืนเลยเนี่ย
เราไม่สมควรอยู่กับพวกนี้
อ๋อ
ตีนแท้
โอ้โหอ้าวอ้าว
เอ้า
อ้าวไปแล้ว
เอา
เอาเบียร์จะถาม
ว่า
ป้าผมกินเครื่องเทศไปถ้า
โอ้โห
โอ้ยเทพแค่ไหนก็ไม่พอ
ตรงที่เราต้องกำจัด
เต็มไหนก็ไม่พอไม่มีแล้ว
ไม่ถ้าดูเกตกูไปแล้วไงแล้วกูกะจะไปพักแล้ว เอาศพแล้ว
อ๋อ
หัวกระดูก
พี่เอกไปไหนอะเอาข้างหูข้างหลัง
พี่กำลังมาปัดกวาดเช็ดถูอยู่
แล้วกูก็จะออกจากเกม
ไม่มีน้ำอ่ะออม
ไม่มีกูไม่มีธนูสำรองไม่ได้ท
นะออมรีบไปวิ่งวิ่งเลย
พี่สองอันนะพี่ พี่โดดไปผมเอาอันไกลสุดพี่เอาอันใกล้
ได้อ่ะ
3 2 1ไป
สามัคคีคือมิง
ำอยู่ดีๆก็สามัคคีกันเฉย
เออ
ไอ้เฟรมไอ้นิวไอ้กายไอ้กายไอ้กายเฟรมหมุดตายเนี่ยใครเอามาใส่กล่องไว้เลย
อย่างเยอะ
จริงๆมีเยอะกว่านี้ได้โยนทิ้งมาละ
เออโยนทิ้งไปโคตรเยอะเลย ตกใจพี่เอกผมนึกว่าบอลนี้ขึ้นมา
แต่โชคดีที่ใช้ Speed Force ได้มา
หมุด ปลาหมึกของคุณฟรานซิสนี่เยอะมากเลยนะคะ
อะไร
เต็มลายทางแล้วหมด
เอ็งเอาไทเดนรอยโยตี้ไปปาใส่
จะเอาสวิตช์นี้ใช่ไหม
เต็มกล่องเลยพี่สนิสนิกอะ
ไม่เลเวล3เลยเนี่ย
เออขอเวล3เลยดีกว่า
พี่เอามาเฉพาะเลเวล3เลเวลอื่นไม่ได้เก็บมาเลย
ครับ
ผมเอาเวล2ยัดลงกล่องไปละเยอะอยู่เผื่อใครจะไปตี อร่อย
ไอ้เหี้ยประเด็นคือกูต้องเอาดิสไตเดอร์คู่กับไอ้นี่ให้ได้เลยไอ้อะไรวะ
เออ
เพเทอร์ฟอร์ดิงเออ
ไอไซเลนมาก๊อปสำเนาได้นะ อยู่หน้ากล่องหน้าบ้านเลย
ผมอยากได้เหมือนกันครับอาร์เมอร์ทีมไซเลนซูซูกะนะ
หา
แม่ง พี่เสียโทเค็นไอ้เสียโทเค็น
เดี๋ยวกูมีแบบโพ3อันน่ะกูสามารถแบบก้าวขุนเขาแปดสี่พันดอนได้
พี่ ผมก็พกโทเทมมาหลายอันอยู่พี่แตกหมดเลยพี่ Warden แม่งเอาสุดเลย
หน้า4อัน
สุดจริง
ตายจนผมไม่รู้ว่าพี่ death เขาวันนี้น่าจะขึ้น100ละดู หน้า
ถึงยัง
คิวเขาโอเคอยู่อันดับ3เหมือนเดิมคิวเขาไม่ค่อยเท่าไหร่
เขายังอยู่ที่4โอเคจะได้
มันนี่ไหนอะก็ไหนอะ
อย่างน้อยก็
มัน
เดฟเขาโอ้
แข่งกันอยู่สองคน
ไอ้เหี้ยอยู่ที่5เหมือนกัน
41
ไม่แต่ชื่อใหม่ของกายแม่งปาไปจะ50แล้ว
เฮ้ยแล้วกูต้องเคลียร์เคิร์ดเอาไปดิชิ่ง
เอ้า
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันมาอะไรตรงนี้เนี่ย
แถวนี้เหรอ
มันอยู่ไหนวะ
มันขึ้น
ใช่ครับพยายามบอกทุกคนอยู่แต่ทุกคนคุยกันก็เลยเอองั้นคุยก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเรื่องอย่างนี้แต่กูช่วยไม่ได้พี่ไม่ต้องมีมารยาทเรื่องเนี้ย
ทีนี้มารยาท
ใจพี่
แหมทีนี้มารยาท
เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้มารยาทไม่ต้องมีก็ได้พี่
ไหนวะไม่เห็นมี
แหมแก